ขายชามละสิบบาทนะคะคุณลุง
ครับขายชามสิบบาทครับ
อ๋อทำไมขายถูกจังเลยอ่ะ
ก็เศรษฐกิจนี้อยู่พออยู่ได้ครับยังไม่แพงเท่าไหร่
จ้า อ่า
ขายมาหลายปีแล้วครับ
ค่ะ
สามสิบปีแล้ว
อ๋อ ราคานี้ไม่เคยขึ้นเลย
ไม่เคยขึ้นเลยครับ
ค่ะ มาแบบคนอื่นเขาราคาสี่สิบห้าสิบเราไม่คิดจะอยากขึ้นบ้างเหรอคุณลุง
ไม่อยากขึ้นเลยครับ
เนี่ยนะคะชามละสิบบาทเยอะนะคะ
นี่ครับสิบบาทครับเนี่ย
เออค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีครับ เดชาครับ
คุณลุงเดชานะคะวันนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าฟักนะคะ
ครับ ครับ
จังหวัดอ่างทองนี่ค่ะ
ครับ
ขายชามละสิบบาทนะคะคุณลุง
ครับขายชามสิบบาทครับ
อ๋อทำไมเออทำไมขายถูกจังเลยอ่ะ
ก็เศรษฐกิจนี้อยู่พออยู่ได้ครับยังไม่แพงเท่าไหร่
จ้า อ่า
ขายมาหลายปีแล้วครับ
ค่ะ
สามสิบปีแล้ว
อ๋อ ราคานี้ไม่เคยขึ้นเลย
ไม่เคยขึ้นเลยครับ
ค่ะ
แต่ก่อนขายทีแรกเลยขายจานละห้าบาท
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าก็ขึ้นให้จานละสิบบาท
อ๋อ ค่ะ อืม ของขึ้นก็ไม่ก็ไม่นี่เหรอ ของขึ้นก็
เพราะ ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ
ราคาก็ไม่ขึ้น
ครับไม่ขึ้นครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ พออยู่ได้ก็อยู่ไปครับ
เนี่ยนะคะชามละสิบบาท เยอะนะคะ
นี่ครับสิบบาทครับเนี่ย
เออค่ะ
ครับชามละสิบบาทอะไรต่อนี้
นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็มีอาหารตามสั่งใช่ไหมคะ
มีครับมีข้าวผัด
อ่า
ผัดไทย
จ้า
หรือผัดซีอิ๊วราดหน้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
มีอาหารตามสั่งก็มีกุ้งมีหมูครับ
ค่ะ ค่ะ อืม มีมีคนแบบว่าตามมากินคุณลุงเยอะไหมเยอะเนาะ
เยอะครับ เยอะครับ
เพราะว่าหนูเห็นจากในอะไรนะในพวกเฟซบุ๊กอ่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็หม่อมถนัดแดกเนี่ยเขามาเขามาเนาะเออค่ะ
ก็ก็มาครับ ครับ ครับเขาก็มาขาย
จ้า
มาซื้อกัน
ค่ะ
เขาก็มาช่วยอุดหนุนกันเพราะก๋วยเตี๋ยวจานสิบบาท
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบโอ้ แห้งเล็กย
เจ็ดสิบครับ
และอาหารตามสั่งนี่จานเท่าไหร่คะ
สามสิบครับ
สามสิบโอ้ไม่แพงเนาะ
กุ้งเกิ้งกุ้งแล้วหมูอะไรก็สามสิบครับ
ค่ะอ๋อ
เล็กอะไรนะนี่
นี่แล้วก็เป็นควันฟืนเนาะเป็นแบบเตาฟืนนะคะ
เตาฟืนครับ
นี่ไม่ต้องใช้แก๊สเนาะ
ไม่ต้องใช้แก๊สครับ
นโยนโยบายรัฐบาลใช่ไหม <laughs>
ครับ
มาใช้มาก่อนนะ
อ๋อใช้มาก่อนแล้ว
ก่อน ก่อนแล้วครับ
ก่อนนโยบายรัฐบาลแล้วค่ะ
จ้ะ จ้า
ก่อน ก่อนแล้วครับ
เพราะมันก็จะได้ความหอมของฟืนเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าหอมก็หอมเราก็ไม่ค่อยรู้หรอก
อ่า
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ร้านคุณลุงคุณป้า
ครับปลาฟัก
ป้าฟัก
ครับ
ใครอยากจะมาทานแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณนะคะ มากันได้เลย
ก๋วยเตี๋ยวโบราณมาได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวโบราณ
อืม ค่ะ เปิดทุกวันใช่ไหมมีวันหยุดไหมคะ
จะ ไม่ไม่มีวันหยุดหรอกครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เปิดทุกวันนะครับแยกย้ายกันเนี่ยเขาก็อุดหนุนกันเรื่อยครับ
จ้า
เพราะไอ้เศรษฐกิจอย่างนี้ หมูก็แพงอะไรก็แพงแล้วก็อยู่ได้ครับ อยู่ได้เพื่อ
เพื่อช่วยเหลือคนเนอะ
ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีตังค์น้อยครับ
อ่า จ้ะ
หนูละน้ำใส่น้ำเลยนะ
มี มีตังค์น้อยก็เราก็ให้เขาเกียรติเขา
ค่ะ
บางครั้งก็
เราเพิ่มไปถุงหนึ่ง
ไอเขาให้อะไรนะเขาให้สแกนกันเราก็ไม่เป็น
อ่า
ไม่เอาเลย
อ๋อ ค่ะ
เอาแบบ
บ้านๆเราเนี่ยเนาะ
บ้านๆครับ
อ่าค่ะ
เป็นบ้าน แม้กระทั่งก็แล้วแต่ถ้าเขามาช่วยเหลือเราก็ นั่น
ค่ะ อ๋ออันนี้คือแบบเตาะเลยเนาะแบบเคาะชาม
ครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับครับ ครับ
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
คุณลุงคุณลุงเสิร์ฟเอง
ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะสิบบาท ให้เยอะมากๆเลยนะคะไม่ห่วงเครื่องด้วยนะคะใครมาทานเนี่ยต้องสั่งเลยนะคะชามละสิบบาทเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นหมี่แห้งนะคะคุณแม่บอกว่าได้ชิมแล้วแกบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณของป้าฟัก ลุงเดชาอร่อยสมกับเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณจริงๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาจังหวัดอ่างทองอย่าลืมมาแวะชิมกันนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงกันต่อค่ะ คนอื่นเขาราคาสี่สิบห้าสิบเราไม่คิดจะอยากขึ้นบ้างเหรอคุณลุง
ไม่อยากขึ้นเลยครับ
อ่า
เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเราแล้วแต่
เราก็ขายราคานี้แหละเนาะอ่า
เราก็ขายราคานี้แต่ถ้าพูดถึงไปอยู่กับคนอื่นแล้วเราก็ไม่รู้จะเขาจะขึ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
จ้ะ คุณลุงชวนแบบว่าลูกๆหลานๆมากินหน่อยค่ะ
ครับ
อ่า
ลูกหลานก็มากันเยอะแยะช่วย
อ่า จ้ะ ถ้าหากว่ามาอ่างทองเนาะมาแวะอุดหนุนคุณลุงคุณป้าได้นะคะ
มา ครับมาเที่ยววัดเกตโยอ่ะ
จ้ะ
มาได้เลยครับ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่กี่โมงคะคุณลุง
ตั้งแต่สองโมงครับ
สองโมงถึง
ครับถึงสามโมงครับ
อ๋อจ้ะจ้ะสองโมงเช้าถึงสามโมงเย็นนะคะ
สามโมงเย็น ครับ ครับ
มีคนบอกผัดไทยก็อร่อยเนาะใช่ไหมคะอ่า
ผัด ครับ อร่อยไม่อร่อยต้องลองดูครับ
อ่า <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอถ่ายนะคะ นี่ป้าฟักนะคะตัวจริงเนาะ <laughs> เขาบอกฝีมือคุณป้าอร่อยมากเลย ใครๆก็บอก
บอกไปทางเพจด้วยนะคะ ว่าคุณป้าก็จะเสียงดังหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ
อ่า ไม่ต้องตกใจเนาะอ่า
ค่ะ ป้าจะเสียงดังนิดนึงบางคนมานั่งตัวเก่งเลย
นี่ เออ <laughs> ไม่ต้องกลัวเนาะ
ไม่ต้องกลัว
อ่า นี่ค่ะ ตามสั่งก็มีผัดไทยก็มีนะ
ค่ะ
อ่า
ไทยราดหน้าผัดซีอิ๊ว
จ้ะ อืม
บางคนชอบผัก บางคนไม่ชอบผักบอกได้ทุกอย่างเลยค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวจะไปทานบ้านจะไม่อร่อยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาไปอุ่นไมโครเวฟค่ะ <laughs>
ของหนูคิดเงินด้วยค่ะ เท่าไหร่คะราดหน้าด้วย สาม
สามถ้วยค่ะ
เอาน้ำเท่าไหร่
ราดหน้าหนึ่งหกสิบเนาะโหเห็นไหมคุณผู้ชมถูกมากเลยนะคะ ถูกแล้วก็อร่อย แล้วก็เอโอเลี้ยงสองแก้ว สี่สิบเป็นร้อยหนึ่งพอดี โอ้โห ถูกมากค่ะ นี่หนึ่งเงินหนึ่งร้อยกินได้หลายอย่างคุณผู้ชม มาอุดหนุนคุณป้าคุณลุงได้นะคะ